อุ๊ยสวยนะคะฟิลเตอร์นี่สวยค่ะ คือพี่ตี๋ได้คอมเมนต์มานะคะจาก คนที่เรียนภาษาฝรั่งเศสด้วยตัวเองนะคะ คือต้อง นับถือคนที่เรียนภาษาฝรั่งเศสด้วยตัวเองนะคะเพราะว่าต้องมีวินัยในการเรียนค่ะ อย่างพี่ตี๋เรียนภาษาฝรั่งเศสเนี่ยพี่ตี๋ก็จะเรียนในห้องเรียนนะคะแล้วก็เวลาคุณครูเขาก็จะสอน ไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละบทความตามขั้นตอนทีนี้พอเวลาเราเรียนภาษาฝรั่งเศสด้วยตัวเองเนี่ยเราก็จะไม่รู้นะคะว่าเอ๊ะบทความไหนหรือเนื้อหาไหนที่เราจะ ต้องเรียนหรือควรจะเรียนค่ะอย่างคอมเมนต์เนี่ยเขาก็ถามพี่ตี๋มานะคะว่าขอความคิดเห็นหน่อยค่ะกรณีเราเรียนภาษาฝรั่งเศสด้วยตัวเอง เราควร เรียนการผันคำกริยาทั้ง อดีตปัจจุบันอนาคตไปพร้อมๆกันดีหรือไม่ หรือว่าจะรวบรัดจนเกินไปนะคะ คือ อย่างเวลาพี่ตี๋เรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะผู้ที่เริ่มเรียนเราควรเริ่มเรียนการผันคำกริยา ในกาลปัจจุบันก่อนนะคะเพราะว่าการผันคำกริยาในกาลปัจจุบันเนี่ยจะเป็นพื้นฐาน นำไปสู่ความเข้าใจในการผันคำกริยาในอดีตและก็ในอนาคตรวมถึงโหมดอื่นๆด้วย อยากจะแนะนำว่าให้เริ่มเรียนการผันคำกริยาทีละ โหมดทีละการนะคะยกตัวอย่างเช่นตอนเนี้ย ให้คุณเริ่ม ทำความเข้าใจในเรื่องของคำกริยาในแต่ละกลุ่มก่อนนะคะเพราะว่า เราจะต้องรู้อะค่ะว่า เมื่อเราเห็นคำกริยากลุ่มเนี้ย มันอยู่ในกลุ่มไหนเพราะว่าคำกริยาในภาษาฝรั่งเศสจะมีอยู่3กลุ่มนะคะกลุ่มที่1กลุ่มที่2กลุ่มที่3ถ้าเราเข้าใจว่า คำศัพท์คำกริยาอันเนี้ยอยู่ในกลุ่มที่1นะเราผันแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ถ้าเรา ผัน คำกริยาในกาลปัจจุบันได้และเข้าใจ ชนิดหรือกลุ่มของคำกริยาได้ ถ้าเราผ่านตรงนี้ เราแม่นในการผันคำกริยาในกาล ปัจจุบันได้อย่างแม่นยำ จากนั้นเราถึงจะ ไปผันคำกริยา ในตองอื่นหรือโหมดอื่นได้มันจะทำให้เราไม่สับสนถ้าเกิดว่าเรา เรียนทีเดียว วันนี้เรียนปัจจุบัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เรียนอดีต เดี๋ยวพรุ่งนี้เรียน คือ อยากให้เรา เรียนรู้หรือฝึกผันคำกริยาไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่อง เพราะจะทำให้เราไม่สับสน แล้วก็จะทำให้เราไม่ท้อ เราจะรู้สึกว่าถ้าเรา เรียนภาษาฝรั่งเศสไปทีละขั้นตอน เรียนไปตามขั้นตอน จะทำให้เราไม่สับสน แล้วก็ทำให้เราไม่หนักใจนะคะ เอาละค่ะ อันนี้ก็คือคำแนะนำที่พี่ตี๋อยากจะ แชร์นะคะ หรือถ้าเกิดว่าท่านใดที่เรียนภาษาฝรั่งเศสแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้นะคะ ก็ลองคอมเมนต์แบ่งปันกันมาได้ค่ะ